สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics เนาะหรือว่ากลศาสตร์ของไหลนะคะ สำหรับในโจทย์ในข้อนี้นะคะเขาก็บอกว่า ต้องการถ่ายน้ำจากถังใบที่ 1 ไปยังถังใบที่ 2 ด้วยระบบท่อที่มีคุณสมบัติต่างๆ ดังรูป ถ้าการสูญเสียพลังงานหลักและการสูญเสียพลังงานรอง เป็นไปตามที่ระบุไว้ในรูป จงหาอัตราการไหลของน้ำโอเค อันดับแรกเราก็จะต้องมาพิจารณาที่รูปก่อน เมื่อเรามองที่รูปเนี่ยมันก็คืออัตราการไหลใช่ปะมันคือการไหล จากถังเนี่ยผ่านท่อแล้วก็ไปถังอีกใบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยการไหลแบบในท่อเนาะเราก็จะใช้สมการของ energy equation เข้ามาช่วยถูกไหม Energy equation เนี่ย เราก็จะพิจารณาจากจุดตรงนี้เนาะ กับจุดตรงนี้ ก็คือผิวน้ำด้านบนของถังทั้งสองอันนะก็คือ A พี่ให้เป็น A อันนี้ก็เป็น H ใช่ไหม เราก็จะได้ว่า E ที่ A เนี่ย ก็จะเท่ากับ E ที่จุด H เนาะพลังงานที่จุด A กับ H เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากัน สมการ energy equation ก็จะมีอยู่ว่า pressure head ที่จุด A เนี่ย บวก elevation head จุด A แล้วก็บวก velocity head จุด A ก็จะเท่ากับ pressure head ที่จุด H บวก elevation ที่จุด H บวก velocity head ที่จุด H และก็บวก total head loss ใช่ไหมบอกบวกการสูญเสียพลังงาน เพราะว่าทำไมเราถึงบวกอยู่ข้างที่จุด H เนาะหรือว่าบวกข้างขวา เพราะว่าการไหลเนี่ยไหลจากจุด A ไปสู่จุด H ดังนั้นเราก็จะบวกค่าการสูญเสียพลังงานเนี่ยไปด้านขวานั่นเอง เราก็จะมาพิจารณาเนาะ อันดับแรกเราก็จะพิจารณาที่ pressure head ก่อน pressure head ที่จุด A กับที่จุด H เนี่ยมีหรือเปล่า pressure head ที่จุด A กับ H เนี่ย ไม่มี เพราะว่า มันมีค่าเท่ากันเนาะ เพราะว่ามันเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ PA เนาะ หรือว่ามีค่าเท่ากับความดันของบรรยากาศนั่นเอง เพราะว่ามันเป็นถังน้ำเปิดอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตัด pressure head ออกไป แล้ว elevation head ล่ะ elevation head เนี่ย reference เนี่ยอยู่ที่จุดเดียวกันไหม ไม่เนาะ เพราะว่า reference เนี่ยอยู่คนละจุดเลย นี่กับนี่ ดังนั้นเนี่ย elevation head เนี่ยมี แล้ว velocity head ล่ะ velocity head ใช่ไหม มันเป็น ที่จุด A กับจุด H เนี่ย มันเป็นผิวน้ำ ซึ่งค่า v เนี่ยมันมีค่าน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ย ค่าน้อยมากๆเนี่ย เราจึงถือว่ามันเข้าใกล้ศูนย์ เราก็จะตัด ก็จะเหลือแค่ 2 ตัวเนาะ ก็คือ elevation head ที่จุด A เท่ากับ elevation head ที่จุด H บวก total head loss เราก็จะแทนค่า elevation ที่จุด A คืออะไร ก็คือ 2.25 เท่ากับ elevation ที่จุด H ก็คือ 0.75 บวก total head loss ซึ่งเรายังไม่รู้ใช่ไหม เราจะต้องมาหาก่อน โดยมันจะมี total head loss ที่ major loss กับ minor loss เราก็จะให้เป็นสมการที่ 1 จากนั้นพี่ก็จะมาหาค่า major loss major loss มีอะไรบ้าง มี head loss ที่ BD เนาะ แล้วก็ DG B มา D แล้วก็ D มาถึง G เราก็จะได้ว่า total head loss ที่ major head loss เนี่ย major head loss ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ที่จุด BD เนาะ ที่จุด BD ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 เท่าของ velocity head ก็จะเขียนไปว่า 10 คูณ velocity head บวก HF ที่ DG ก็คือ 40 เท่าเนาะของ velocity head แล้วบวกกันก็จะได้ 50 เท่าของ velocity head อันนี้ก็คือ major ส่วน minor ล่ะ minor loss ก็คือ H M minor loss มีอะไรบ้าง มีการสูญเสียจากทางเข้า จากวาล์วจากข้องอ แล้วก็จากทางออก ทางเข้าเนาะ จากวาล์วตรงนี้ จากข้องอก็ตรงนี้ กับตรงนี้ แล้วก็จากทางออกก็คือตรงนี้ แต่ข้องอเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมี 2 ตัวใช่ ก็คือตัวนี้เนาะ กับตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอา 2 ไปคูณ เราก็จะได้ว่า minor loss ก็จะมีทางเข้าเนาะ ทางเข้าก็คือ 1 เท่าของ velocity head ก็ v 1 แล้วก็วาล์วก็จะเป็น 5 เท่าใช่ปะ5 เท่ากับ 5 velocity head บวก 1.5 เท่าของ velocity head เนาะ ข้องอ แต่ข้องอมี 2 ตัวเราก็ 2 คูณไป 2 คูณกับ 1.5 velocity head แล้วก็บวกกับทางออกก็คือ 2 เท่าของ velocity head เราบวกกันทั้งหมดก็จะได้อะไร 5 คูณ 5 8 9 10 11 ก็จะได้ 11 velocity head 11 เท่าของ velocity head แล้วก็จะนำ major กับ minor มาบวกกันเนาะ แล้วก็ไปแทนในสมการนี้นะ เราก็จะแทนจาก 1 จาก 1 ก็จะได้ 2.25 เท่ากับ 0.75 บวก major loss ก็ 50 เท่า velocity head ใช่ บวก minor loss ก็ 11 เท่า velocity head 2.25 ลบ 0.75 ก็ได้ 1.5 เนาะ แล้ว 50 บวก 11 ก็จะเป็น 61 G ก็ 9.81 แล้วก็คิดเลขก็ได้ V เท่ากับ 0.667 เมตรต่อวินาที ได้ V แล้วทำไง เขาบอกว่าให้หาอัตราการไหลใช่ไหม เรารู้ V เรารู้ diameter เราก็หา Q ได้จาก Q เท่ากับ A คูณ V ใช่ปะก็ได้ว่า Q 1ก็เท่ากับ A 1คูณ V 1 A 1ก็พายคูณ D D เท่าไหร่ D ก็ 50 มิลลิเมตร 50 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณ V 1 V 1ก็คือ 0.667 ที่เราหาได้ แล้วก็คิดเลขเลยนะ ก็จะได้ 1.3097 คูณ 10 กำลังลบ 3 ลูกบาศก์เมตร per sec เราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร 1.3097 ลูกบาศก์เดซิเมตรก็คือลิตรใช่ per sec ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าอัตรา